เราทุกคนต่างหวังให้มีอายุอ่อนเยาว์ลง เพื่อให้เราสามารถใช้เวลาในชีวิตได้อย่างมีพลัง มีชีวิตชีวา และมีสุขภาพดี แต่บ่อยครั้งตามวัยของเรา ร่างกายของเราจะเริ่มแสดงสัญญาณบอกว่าสิ่งต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม พละกำลัง ผิวพรรณ การฟื้นฟู และฟื้นตัว การนอนดูเหมือนจะแย่ลงไปหมด นอกจากคุณจะใช้ LifeWave ตั้งแต่ปี 2547 แล้วที่ LifeWave ส่งเทคโนโลยีเสริมสร้างชีวิตอันน่าอัศจรรย์ให้ผู้คนทั่วโลก คอยช่วยให้ร่างกายทำสิ่งที่ควรจะทำได้อย่างดียิ่งขึ้น และปรากฏว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้มาถึง เดวิด ชมิชผู้ก่อตั้งของเราเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์และนักประดิษฐ์ระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีของ LifeWave ได้ประสบผลสำเร็จในด้านวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพเมื่อไม่นานมานี้ด้วยแผ่นกดจุด LifeWave เพียงแผ่นเดียว นักวิจัยทั่วโลกต่างใช้เวลากับเรื่องนี้มาหลายปี แม้แต่ใช้เงินหลายล้านดอลลาร์ก็ยังทำไม่ได้ ขอแนะนำ LifeWave X39 ผลิตภัณฑ์แรกของโลกเพื่อความสมดุลของร่างกาย การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในด้านวิทยาศาสตร์ฟื้นฟูสุขภาพ ที่ช่วยให้ร่างกายของเรากลับสู่สภาวะที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ขึ้น โดยไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดทำได้ ความลับน่ะเหรอ ก็ใช้พลังของการกดจุด เช่นเดียวกับการฝังเข็มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่า เป็นจุดที่สามารถสร้างความสมดุลให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี ลองคิดดูสิ นี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยสร้างและฟื้นฟูเซลล์และโครงสร้างทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของอวัยวะ เนื้อเยื่อ เลือด และระบบภูมิคุ้มกันของเรา และทำหน้าที่เป็นระบบซ่อมแซมภายในของทุกส่วน แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายเราจะมีประสิทธิภาพลดลง ความสามารถในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายก็ลดน้อยลง ความจริงแล้วเมื่ออายุ 60 ร่างกายจะเริ่มทำงานได้ช้าลงอย่างมาก แต่ทั้งหมดนั้นจะเปลี่ยนไปเมื่อใช้แผ่นกดจุด LifeWave X39 เพียงแผ่นเดียว ติดบนร่างกายตามคำแนะนำ X39 จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุลมากขึ้น การควบคุมนี้ส่งผลต่อพละกำลังและความสุขสบายในระดับที่ไม่น่าเป็นไปได้เลย เพียงแค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วส่วนที่ดีที่สุดคืออะไร ก็เหมือนแผ่นกดจุด LifeWave ทั้งหมด X39 นั้นปลอดภัย ไม่เสี่ยง และคุ้มราคาอย่างเหลือเชื่อ ดูว่าผู้คนพูดถึง LifeWave X39 อย่างไรกันบ้าง ย้อนไปดูงานวิจัยทางคลินิก สิทธิบัตรหลายรายการ และการพัฒนาตลอด 20 ปี ข้อดีเหล่านี้เพียงข้อเดียวก็น่าประทับใจแล้ว แต่ X39 ได้ผลมาก มันส่งผลต่อทุกส่วนในร่างกายคุณ ทั้งรูปร่างหน้าตา ความรู้สึก สมรรถนะ และการฟื้นฟู ได้เวลาที่คุณจะสัมผัสพลังของ X39 แล้ว อยู่ยืน อยู่ดี อยู่ยาว สัมผัสพลังของ LifeWave ได้แล้ววันนี้